เรียนผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสี่ หัวหน้าส่วนราชการคณะนายทหารและผู้มีเกียรติท่าน กองพันทหารปืนใหญ่ที่ สิบเจ็ด ขอสาธิตทักษะการต่อสู้ในสนามรบอนาคตหรือกราฟมากา ทักษะการต่อสู้ในสนามรบอนาคตหรือกราฟมากา ถือกำเนิดขึ้นในประเทศอิสราเอล ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ปัจจุบันกราฟมากาเป็นทักษะป้องกันตัวที่มีการพัฒนาตลอดเวลา โดยเทคนิคเปลี่ยนไปตามรูปแบบของการทำร้าย และลักษณะอาวุธ กราฟมากาจึงมีการปรับปรุงเทคนิคให้มีความสอดคล้องกับภัยและสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะได้เอาศิลปะการต่อสู้ของหลายประเทศทั่วโลก มาพัฒนาเป็นเทคนิคใหม่ๆ ทำให้กราฟมากากลายเป็นเทคนิคที่มีประสิทธิภาพแขนงหนึ่งในปัจจุบัน โดยหลักการของกราฟมากาที่สำคัญคือ หนึ่ง หยุดภัยคุกคามที่เกิดขึ้นในทันที สอง ตอบโต้การกระทำด้วยความรวดเร็วและรุนแรง สาม หลีกเลี่ยงการติดพันโดยเร็วที่สุด และ สี่ ตรวจสอบภัยคุกคามใหม่ที่อาจเกิดขึ้น ลำดับต่อไปเป็นการสาธิตการต่อสู้ในสนามรบอนาคตหรือกราฟมากา เชิญทุกท่านทุกท่านรับชมได้ณบัดนี้ครับ